ยินดีต้อนรับสู่ Car Central วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถกระบะรุ่นพิเศษ จาก อีซูซุ นั่นคือ สองพันยี่สิบหก Isuzu Pickup Limited Edition รุ่นพิเศษที่สร้างความตื่นเต้นให้กับวงการรถยนต์ทั่วโลกรุ่นนี้ถือเป็นการผสมผสานระหว่างพลังความหรูหรา และเทคโนโลยีล้ำสมัยอย่างลงตัวสำหรับคนรักรถกระบะที่ต้องการความแข็งแกร่งควบคู่กับความพิเศษ อีซูซุ ซึ่งมีชื่อเสียงเรื่องความทนทานและความน่าเชื่อถือได้ยกระดับมาตรฐานขึ้นอีกขั้นในรุ่น Limited Edition นี้ที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่โดดเด่นและความหรูหราที่เหนือชั้น ดีไซน์ภายนอกของ สองพันยี่สิบหก Isuzu Pickup Limited Edition มาในลุคใหม่ ที่ดุดันและสง่างาม ด้านหน้าปรับโฉมใหม่ ด้วยกระจังหน้าชุบโครเมียมแบบพิเศษไฟหน้าเลดเมทริกซ์และฝากระโปรงหน้าที่มีเส้นสายชัดเจน เพิ่มความแข็งแกร่งล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายพิเศษสีดำเงา พร้อมตราสัญลักษณ์ Limited Edition ที่บ่งบอกความพิเศษ เฉพาะรุ่นมีสีตัวถังใหม่ให้ เลือกเช่น Deep Titanium Grey และ Pearl Arctic White ที่ช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถทุกเส้นสายของดีไซน์ ไม่ได้มีไว้เพียงความสวยงามแต่ยังช่วยให้อากาศพลศาสตร์ดีขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ทั้งในเมืองและบนเส้นทางทุรกันดาร ภายในห้องโดยสารของรุ่น Limited Edition เต็มไปด้วยความหรูหรา และเทคโนโลยีทันสมัย เบาะหนังแท้เดินด้ายสีแดงเพิ่มความสปอร์ต พร้อมวัสดุนุ่มพิเศษรอบคอนโซล และประตูเบาะคู่หน้าเป็นระบบไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศหน้าจอสัมผัส ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทาง แปด ลำโพงเพิ่มความเพลิดเพลินในการเดินทางมีไฟ Ambient Lighting ชาร์จไร้สาย และหน้าปัดดิจิทัลสุดล้ำให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในรถหรูระดับพรีเมียม ใต้ฝากระโปรงคือหัวใจของความแรงเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ปรับจูนให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล และประหยัดน้ำมันมากขึ้น ระบบขับเคลื่อน สี่ เอ็กซ์ สี่ พร้อมโหมด Terrain Selector ช่วยให้ปรับตามสภาพเส้นทางได้ง่ายทั้งบนทางเรียบและทางวิบากช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ให้รองรับแรงกระแทกได้ดีกว่าเดิมให้ความนุ่มนวลและมั่นใจในทุกสภาพถนน ด้านความปลอดภัยอีซูซุจัดเต็มเช่น เคยมาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูง เอ ดี เอ เอส เช่น Adaptive Cruise Control Lane Departure Warning Blind Spot Monitoring และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศารวมถึงระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และ Recross Traffic Alert ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ และผู้โดยสารได้อย่างสมบูรณ์แบบ อีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่น Limited Edition คือความอเนกประสงค์กระบะท้ายมาพร้อมพื้นกันรอยแบบสเปรย์อินตะขอยึดสัมภาระหลายตำแหน่ง และประตูท้ายระบบไฟฟ้าเปิดปิดอัตโนมัติ ด้วยการเหยียบใต้กันชน เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานรองรับการลากจูงได้สูงสุดถึง สามจุดห้า ตันเรียกได้ว่าเป็นรถกระบะที่พร้อมลุยทุกภารกิจได้อย่างลงตัว โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Isuzu Pickup Limited Edition ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่คือสัญลักษณ์แห่งพลังความแม่นยำ และความหรูหราที่อยู่ในคันเดียวกันอีซูซุได้รวมเอาความแข็งแกร่งความทนทาน และเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดมาไว้ในรุ่นนี้อย่างครบถ้วนไม่ว่าคุณจะขับบนถนนในเมืองทางไกล หรือเส้นทางวิบากรถรุ่นนี้จะมอบประสบการณ์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วย พลังและความภูมิใจอย่างแท้จริง และแน่นอนว่ามันคือหนึ่งในรถกระบะที่น่าจับตามองที่สุด แห่งปี สองพันยี่สิบหก อย่างไม่ต้องสงสัยเลย